เดี๋ยว จะได้กลุ่มนี้บ้าง กลุ่มนี้ก้นใหญ่ ก็เลยจัดให้ดูซิว่าก้นใครใหญ่ที่สุด เดี๋ยวมอง จ้องมาเลย เดี๋ยวจัดให้ ดูนะจำไว้นะคนนี้คนนี้คนนี้นะ ไล่มาเลย จนถึงข้างหลังนะครับ
เลย
ดูหน้าตากลุ่มนี้ ยังไงไหวไหม
ไม่ไหว
สู้ไหม
ไม่สู้ค่ะ
<laughs> กลัวว่ะ นี่ล่ะไหวไหม
ไหวสิครู
ไม่กลัวเหรอแค่นิด นิดนึง
ไม่ โอ้โห
<laughs> ไหวไหม เอาสู้ๆนะเมื่อกี้คุณหนูกับเล็กไปละ <laughs> คนสุดท้ายเนี่ยก้นใหญ่ดี <laughs> มาแล้ว เนี่ยหัวหน้าทีม ก้นใหญ่นิดหนึ่ง อันนี้นิดรองมานิดหนึ่ง เดี๋ยวคนเสื้อสีชมพูนี่คนเสื้อเนี่ยคน
สีชมพูไม่มีใคร
ไม่เสื้อสีเขียวอะ ตาบอดสีเนี่ย
ดูยังไงสีเขียวอ่ะ
ไม่ของกูตาบอดสีแบบว่า
สีขาว
มองอะไรเป็นสีชมพูหมดอะ
เย้
มาละ มาละ หอม หอมตรงนี้ ดูดิโอ้มันเร็วมากเลยหอมเนี่ย มันเร็วมากมาก จุฬารัตน์
โอ้จะไหนก็นั่งเดี๋ยวดูดินิสัยไม่ดี
ทำให้ดี ดูดิ บอกแล้วอย่านำก้นมาก่อน อ๋อ ดูนะ ดูดิพร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมยัง <laughs> ดูคนสวยคนน่ารักนะเวลาตกมายังน่ารักไหม
คุณ เดี๋ยวสิครู
มาแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งขึ้นมาสิ
มาละ มาละต่อย ตันหน่อย
อู้มันไหล
เรารักมั่นใจไหม
โจ้
มั่นใจไหม
ตัว
มั่นใจไหม
ครูคะ
พยายามมาตรงกลางลูกเดี๋ยวมันตก
นั่งรอละ มาเลยขึ้นเลย โอ้ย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  ไปแล้ว จุฬารัตน์ นี่ท่านั่งขี้นะฮะ บอกว่านั่งขี้นั้นยืนเลย คนน่ารักทำไงก็น่ารักอ่ะแต่เวลาตกมาจะน่ารักไหม เยี่ยมเยี่ยมมั่นใจครับมาเต็มร้อย มาละต่อยต่อย มาแล้ว ดูข้างบนดินั่งกลัวว่ะ ว่ามางามกว่าตายเนี่ย มาเลยข้ามมาเลยต่อยมาเลย ตึ๊บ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  จับเชือกก่อนแล้วข้าม เอาแล้ว เอาล่ะ
มานี่
เอาล่ะอย่าข้ามมาได้ล่ะ
พี่วาสนามาเลย
จุฬาอย่าเอาก้นมาก่อนดิ
เร็ว
จับเชือกจับเชือก โอ้ย
พี่ทำอะไรพี่ โอ้พี่นี่โอ้
จำได้สองคนนี้ไว้นะ
พิ งแขนคนนี้มากเลยเหรอ
ธงชัยอ่ะธงชัยอ่ะธงชัยอ่ะ อย่าทำอ่ะธงชัย
โอ้ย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 
เออธงชัยนี่
จำหน้ากระเฉียวไว้เนอะ
จำหน้ากระเจียวไว้ โอ้ยไหวไหม
ตอนที่เขาบอกไม่ต้อง
ไอ้คนไอ้กลุ่มนี้ในกลุ่มนี้นี่โอ้โหมันเยอะ เยอะแยะ เนี่ยสุนินพร
ทวนตัวเองได้หรือวะ ทวนตัวเอง
คุยได้ทุเรศมากเลยถ่าย
ถ่ายทั่วไปไม่ได้เนตูดเลย
ทุเรศมากเลยถ่ายติด
สิริพรข้ามมาแล้วสิริพรยิ้มด้วย ดีเจ ปีแล้วเห็นอ้วนอยู่ในนี้ผอมลงนะฮะ
เฮ้ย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  เดี๋ยวสั่งคานลงมาเลย อะไรมาเหนือ เฮ้ย
เอาละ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 
ทำมาเป็น
ตัวเล็กขึ้นมาละ ไปไหนไปไหน
ชี้ข้ามซี
โอ้โห ไปหน่อยไปหน่อย
ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งแล้วเธอจะข้ามได้ไงขาเธอยาวขนาดนั้นเหรอ
ตัวเล็กลงมาละ ว่าไงไหวไหม มาเลยอ่ะ
เอาเสร็จแล้วจับแถว มีใครตายสักคนอะ
เอ้ยจับด้วยจับด้วย เดี๋ยวคนสุดท้ายขึ้นยากหน่อยนะ มาละลงละ